โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน Military Tycoon EP ที่ 13 ทุกคนดูสิ่งนี้ มันกลับมาอีกแล้วเท่ากับว่าหมายความว่าไง พรุ่งนี้จะมีอัปเดตทุกคน รู้ไหมทำไมผมถึงรู้ ที่พรุ่งนี้มีอัปเดต เพราะว่าคือมันเริ่มจับใหม่ใช่ไหมแล้วคือ 24 ชั่วโมงเนี่ย มี 86,000 วินาทีนะ แล้วทุกคนดู นี่ สิ่งที่ผมเจอ อะไรเนี่ย อัปเดตอะไร อัปเดตสิ่งที่มันมีค่าหน่อยได้ไหมเนี่ย แกดู การรอเวลามา580,000 80,000 90,000กว่าเนี่ย ฉันได้แค่ อัปเดต ประตูธนาคาร แล้วแกรู้ไหม พรุ่งนี้ เป็นวันอะไร พรุ่งนี้ สงสัยจะเป็นวันเปิดไอ้นี่นี่แหละ นี่เดี๋ยวจะรู้นะว่ามันเปิดเนี่ยโอ้ยโคตรหมั่นไส้เลยโว้ย มาแค่ประตู นี่ อัปเดต สุดเจ๋งเลยทุกคนโอ้ยสุดยอด ประตูธนาคาร ไอ้บ้า บ้าวะเนี่ย แทนที่จะเปิดไอ้เนี่ย จะได้รู้สักทีว่ามันคืออะไร มันจะได้รู้สักทีว่าคือไอเนี่ยมันเป็นป้อมปราการหรือเปล่า เป็นป้อมปราการที่แบบว่า เห็นไอ้นี่ไหมอะในหน้าปกอะแต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าว้าวไอ้บ้า อัปเกรดมาแค่นี้ แต่ทุกคนอย่าเพิ่งเครียดไปนะครับ ถึงแม้ว่านี่จะเป็น EP ที่ 14 ของ Military Tycoon ก็จริง มันไม่กี่วิที่ผมมาถ่าย เพราะฉะนั้น มันควรจะมีมากกว่านั้น ผมจะใช้ เอิมไอไม่ได้เชิงใช้สิจะเล่นแบบไอ Energy of South ไม่ได้เล่นนานเลยเพราะนั้นเราไปกันเถอะ Let's go ทุกคนอาจจะสงสัยว่าเขาบอกว่า คือคุณต้องการเล่นในโทรศัพท์ใช่ไหม ไม่ เราจะเล่นในนี้ you know นี่นี่นี่มีวัตถุล้ำค่าอยู่ที่เพื่อน คุ้มกัน คุ้มกัน เฮ้ย เฮ้ย นี่เจ็บหนึ่งนี่นี่อุ๊ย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  อย่า นี่ นี่ เฮ้ย ระเบิด ระเบิดอยู่ไหนวะ เออ ตายแมว ได้เวลาออกโรงด้วยลูกซอง คุมที่ไว้ก่อน ฉันจะไปช่วยพวกนายเอง โดยการมาทางนี้ เดินมา ยิงมันเลย อาเฮือ เอา โอ้ย ยิงนะ ยิงนะ โผล่มายิงนะ ยิง ยิง เฮ้ย เออ ยิงได้นี่หว่า เฮ้ย ทำไมมันทีโพสอย่างนั้นล่ะนั่นน่ะ อย่าไปสนใจไลน์นะ พอดีผมสมัครเรียนพิเศษนะ เฮ้ย เฮ้ย นี่ นี่ ตาย เฮ้ย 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 เอ้ย โย what the fuck เอ้ย อยากได้ช่วยบ้างเว้ย โอ้ย นี่ นี่ อ้า ไม่เป็นไร หน้าที่เราก็คือภารกิจอันทรงเกียรติเท่านั้น เก็บหนึ่ง เก็บสอง อุ๊ย เก็บสาม อุ๊ย อุ๊ย เห็นน่ะ เก็บสี่ ไม่ใช่มันเกิดข้างหลังนะเพื่อน เฮ้ย เจ็บ เจ็บ โอ้ ไม่เป็นไร ได้ข่าวว่าปลดล็อก skin อะไร ที่เราปลดล็อก skin อะไรเนี่ยเอ่ย ไม่รู้ เล่นต่อ แล้วจะกดเข้าไปเพื่ออะไรวะ ไม่รู้ เล่นต่อ กวนส้นตีน จริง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  จริง ตายซะ เอ้ย อย่าโยนระเบิดมา โอ้ เช็ด เออ ระวังอ่ะ เฮ้ย ซุ่มเนียนดีนี่เพื่อน เอ้ย ออกไป เออ เคลียร์ยัง หวังว่าจะเคลียร์แล้วเด้อ จะยิงแก ถ้าแกโผล่ออกมา อ้า เฮือ โอ้โห นี่มันทีมเวิร์กมากๆ แต่ทีมเรานั้นเวิร์กกว่า ได้เวลาซุ่มยิงคนแล้ว Let's go ซุ่มยิงคนแบบเนียนๆ เนียนๆ นี่ ซุ่มยิงคนแบบเนียนๆ เฮ้ย หยุดนะ หยุด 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 เฮือ มันไม่ตายได้ไง เออ นั่นแหละ ยิงมันเลย ยังไงรอบนี้เราก็ชนะแล้ว เออ วัตถุล้ำค่าอยู่ที่แกสินะ ออกมาก็ตายสิ โง่ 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 Yes ในที่สุดข้าก็ได้ขึ้นไปข้างบนนี้สักที ไม่เคยขึ้นไปเลย เอ้ย วัตถุล้ำค่าอย่าไปดิ เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนเห็นตรงนั้นหรือเปล่า นี่ไง นี่จริงด้วย เฮ้ย เดี๋ยว อ๋อ นั่นไง เห็นแล้ว เจอแล้ว เจอแล้ว จิ้ว จิ้ว นี่ สวย โอ้ย โอ้ย มาจากไหนวะ เฮ้ย วัตถุล้ำค่า อย่าไปยอมมันนะ เฮ้ย ยิง เอาระเบิดไปกิน เออ ระเบิดไปกิน เฮ้ย มันมาดักหลังพวกเรา ลุยมันเลย ลุยมัน ลุมกระทืบมัน นั่นแหละ สวยงาม อย่าออกไปข้างนอก ไอ้โง่ แกโง่หรือไงวะ ออกไปข้างนอกแบบนั้น มันเสี่ยงตายมาก เฮ้ย จึ๊บ อะไรวะเนี่ย กระโดดมาก็ตายเลย เยี่ยมจริงๆ เฮ้ย มันยิงมาจากไหนวะ สารภาพตัวมา เมื่อกี้ใครยิง นี่ไง เจอเจ้าตัวแล้ว ออกมาดิวะ เออ ทำไมข้าโง่จังวะเนี่ย ไม่ดูข้างๆ ดูระยะไกลๆ จีเนียส เฮ้ย กระสุนแดงมาจากทางนี้ อ้าว เฮ้ย ไปเลยทุกคน วิ่ง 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 ชนะแล้ว เฮ้ย ต้องเปิดเพลงเสริมกำลังใจ เออ เออ เอ เอ โอ้ย กลับมาแล้ว อุ้ย ข้าไม่อนุญาตให้ใครมาไล่ยิงอย่างนี้ ออกไป เฮ้ย กระสุน เฮ้ย ยิง ประตูย้ำค่าอย่าเดินโง่ๆนี่เออ เฮ้ย เออ ฟังเพลงตึงๆ เออ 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 เลดโกเอ้ย ถูกสังหาร ไม่นะ สีฟ้ากำลังครอบครอง โอ้ย แป๊บหนึ่งผมปวดเยี่ยว ไปเข้าน้ำไม่ใช่เกมเมอร์ที่จะกักตุนไว้ตลอดแป๊บหนึ่ง ว้าว เยี่ยมไปเลยทุกคน ทุกคนเยี่ยมไปเลย ตบมือ ตบมือหน่อย ตบมือ ผมหลุดทุกคน ตบมือ ขี้เกียจเล่นแล้วเว้ย หลุดง่ายจังวะ ตอนนี้ผมก็ขอเพียงแค่เท่านี้แล้วกัน ไม่ไหว เสียอารมณ์ หลุดไปเยี่ยวแค่แป๊บเดียว